ยัง
มาเปล่า คนละคนเหรอ
ไม่เคย
มาวีลแชร์มาเยอะจำไม่ได้ ป๋าเป็นไง
เป็นไงบ้าง
โหล02
คุณพ่อ
คุยได้ป่ะ
คุยไม่ได้ค่ะ ว่าเป็น
เป็นมากี่ปีแล้ว
สมองเสื่อม5 ปี 5 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ โอเค
จะอ่อนแรงซีกซ้ายแต่ว่าเมื่อก่อน
ได้ เราทำบุญเนี่ยเดี๋ยวผมสื่อก็ไปทำบุญเรื่อยๆพอทำบุญเรื่อยๆแล้วก็มาซ้ำได้เราช่วยฟรีตลอดชีวิตอยู่แล้วทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวให้อัดพลังก่อนให้ลูกแก้ว
ไปอยู่
เอาอุทิศไปก่อน
อาม่า เดี๋ยว แม่คุยแล้วแม่ไปขึ้น
เบาๆป๋าไม่ต้องไปกังวล
โทษโทษนะ โทรหาพี่ต้อมไม่ต้องมา ต้องเดินช้าๆเดี๋ยว ที่จองพี่ต้อมไม่มา
ไปอุทิศพญานาค3ท่านนะแล้วเสือดาวที่อยู่ในตัวเท่านั้นแหละที่พี่เห็น
ค่ะ
ไปทำครับ ทำให้ครบพันแล้วกันวัดไหนก็ได้ ชำระหนี้สงฆ์เนาะ
หมายถึง
อุทิศให้กับพญานาคทั้ง3ท่านเสือดาว
ค่ะ
ที่อยู่ในตัวเนาะเอามาสิงอยู่เนาะ เดี๋ยวพอเขาออกไปเราก็จะโล่งแล้ว
1,000หมายถึงแค่คุณพ่อท่านเดียว
เราให้เงินพ่อใช่ไหม
ค่ะ
ให้เจ้าจบ แล้วก็บอกเขาว่าเราจะไปอุทิศ
ค่ะ
พญานาค3ท่านเสือดาวเจ้ากรรมนายเวรในตัวแล้วเราไปหย่อนตู้ชำระหนี้สงฆ์ให้
ค่ะ
นะ แล้วเราก็ยังอุทิศเจ้ากรรมเราในเวรเราได้ด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยอุทิศให้เขาแล้ว เดี๋ยวก้มหัวก้มหลังที่ทีนะ มา
ค่ะพ่อ น้ำหน่อยนะ
นี่แหละ น่าไปกดเลย นะป่ะนะ เดินไม่ได้เลยเหรอ
ก่อนหน้านี้เดินได้ค่ะแต่ว่าเพิ่งมาทรุดปีที่แล้ว
ฮะ อ๋อโอเค
น้ำมนต์
เดี๋ยวจะไปทำให้ไปเกิดแล้วเนาะ
ค่ะ
ดีแล้ว ลุกเลยป๋า ลองลุกเราลุกขึ้น ลองลุก ลุกเลย แขวนคอให้ อ้าวลุก มา มามือมา มือมา
จับมือจับมือ
มือ มือมา มือมา เขาไปทำบุญให้แล้วเนาะ ดี
ล็อกเก้าอี้ให้หน่อยลูก
ไม่เป็นไร
ล็อกเก้าอี้
เราไม่ต้องลุกขนาดนั้นหรอก มันยืดเฉยๆยืดตัว
อืม
ยืดตัว ดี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  มาอีก นี่ไปทำบุญแล้วเขาก็จะปล่อยเนาะ ไปทำบุญให้เขาไปเกิดก่อนนะ ยกมือ คุยได้ไหม
ได้แบบเป็นคำว่านิดนึงอะ
ป๋าพูดตามนะ หนึ่ง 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 พูดตามได้ไหมลองพูดดิหนึ่ง หนึ่ง เนี่ย เอายืดมา ยืดมา
ยืดยืด
ดี เก่ง ดี ไปเลยลูก
คุณได้คอยช่วยจับมือ
ไปเดินไปหน้าป๋าเดิน
คอยช่วยจับ
เดิน เดิน ดี ดียืนตรงก่อนป๋า
ยืนตรงก่อน
ดี
ยืนตรง
ไม่เป็นไร ดีแล้ว อ้าวก้าวมา ก้าว ก้าวป๋า ดี ก้าว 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 ดี เก้า เก้า ดี ดีแล้วนะเนี่ย มาพี่เข้า ที่เหมือนเดิม เขาก็ขยับ ได้ระดับหนึ่งแล้วนะ พี่ไปต้องไปทำบุญให้เขาก่อนนะ
ใช่
เอาให้หายไวๆป๋า นั่งลง
นั่งเลย
ดีแล้ว ดีแล้ว ไป เอาไปทำบุญนะพี่นะไปทำบุญดีนะ โชคดีทุกคน ทำบุญ